สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมายัง แปลงทุเรียนแปลงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่คือทุเรียนที่ได้ยอดถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวให้ท่านดูยอดข้างบนนะครับ ได้ยอดที่สวยงามเดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวของ กิ่งก้านก็สวยงามนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อยากจะมา ฝากเตือน FC นะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากว่า สวนทุเรียนของท่านอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ท่านดูบริเวณรอบๆนะครับเนี่ย ถ้าดูบริเวณรอบๆนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันจะ รกไปใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูยอดครับ ถ้าเราดูยอดแล้วรู้สึกว่ามันจะสบายใจไหมครับ ดู ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับมันกำลังจะมืดค่ำแล้วนะครับ ผมเข้ามาที่สวนผมแล้วก็แปลงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็มาก็ไม่ค่อยได้เจอเจ้าของสวนนะครับท่านดูครับนี่ ได้ยอดที่สวยงามนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านเผลอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ท่านได้ชม ต้นอื่นนะครับ <coughs> ที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เจ้าของสวนก็ ยังไม่เข้าใจนะครับยังไม่ได้แก้ปัญหานะครับ ก็เอาคลิปนี้มาดู เป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชมครับ FC ครับ ท่านดูครับ มาดูนะครับต้นนี้ก็สวยนะครับ แต่ท่านดู นี่นะครับ สวยจริงแต่ว่ามันรกนะครับ แล้วก็ พอรกอย่างนี้นะครับรกอย่างนี้แล้วก็ได้ยอดที่สวยงามอย่างนี้นะครับ ทำให้เจ้าของสวนเข้าใจว่า มันสวยแล้วนะครับ มันดีแล้วนะครับ ดูครับ ถือว่ารกมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ ดูนะครับ ถือว่ารกมากเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่ได้ยอดนะครับท่านดูนี่ ด้วยความที่ได้ยอดที่สวยงามนะครับ ดูครับได้ยอดที่สวยงามเจ้าของสวนเข้าใจว่า มันสวยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะ ทำคลิปนี้เพื่อที่จะ มาเตือน FC นะครับ ที่ชมอยู่ทางช่องนะครับ แบบนี้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับไม่ดีแน่นอนนะครับดู นะครับ นี่นะครับ ไม่ดีแน่นอน แล้วก็เจ้าของสวนก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมพาไปให้ท่านชมฝั่งนู้นนะครับ อาการที่เป็นนะครับ ดูครับอาการที่เป็น นี่นะครับ อาการที่เป็นครับ <coughs> นี่นะครับ มันรกนะครับ มันรกนะครับ เพราะว่าทุเรียนช่วงฤดูฝนนะครับ มันรกครับ ท่านดูครับนี่ ใบก็จะเริ่มมีปัญหาครับ นะแต่ว่าโชคดีช่วงนี้ ฝนได้หยุดนะครับ แล้วก็ท่านดูครับนี่ใบที่ร่วงหล่นลงมานะครับ ใบที่ร่วงหล่นลงมานั่นอาการ นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันคืออะไรนะครับ เสียดายครับ แล้วมาดูต้นนู้นครับ มาดูต้นนู้นนะครับ ก็คือ เจ้าของสวนยังไม่ทราบปัญหานะครับ ก็เป็นมือใหม่ ผมมาก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ท่านดูต้นนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับดู ยอดนี้ไปแล้วครับเหี่ยวแห้งหมดแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับดูครับ ไปหมดแล้วครับกรอบแห้งหมดแล้วนะครับ เสียดายครับ เสียดายมากๆนะครับ เสียดายครับ เจ้าของสวนยังไม่เข้าใจนะครับ แต่ผมอยากจะเอามาฝาก FC นะครับ เสียดายครับวันก่อนผมเข้ามาสวยมากนะครับ แต่ มาวันนี้นะครับ มาวันนี้ปรากฏว่า อาการหนักครับดูครับสวนเขารกมากครับ นี่ต้นนี้คือ ร่วงหมดเลยครับนี่ เสียดายต้นนี้ ก่อนหน้านี้คงสวยน่าดูนะครับ คงสวยมากก่อนหน้านี้นะครับ นี่ต้นดูนี่ฟื้นมาหน่อยนี่ปลายยอดเหี่ยวนะครับนี่ฟื้นมาแล้ว นะครับฟื้นมาเนื่องจากว่า ก็แล้งมา 4-5 วันนะครับ แต่ถ้าไม่แล้งนะครับ มีโอกาสนะครับนี่ท่านดูครับ แห้งหมดแล้วครับนี่แห้งเหี่ยวหมดแล้วครับ แห้งหมดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับแห้งกรอบเลยนะครับ หลายสวนก็เป็นอยู่อย่างนี้นะครับ หลายสวนแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ หลายคน FC หลายคนก็ ถามผมมาบ่อยครั้ง ผมก็เลย วันนี้เข้ามายัง สวนนะครับ ที่อยู่ใกล้กันแล้วก็มีอาการตรงกับ FC ถามท่านดูครับ มันรกครับทุเรียนเล็กเราให้รกไม่ได้นะครับดู นี่ต้นนี้ก็เพิ่งฟื้นเนื่องจากมันแล้งนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งฟื้นนะครับ ก่อนหน้านี้สวยครับสองต้นนี้นะครับสองต้นนี้สวย แต่ท่านดูครับมันรกมากนะครับ นี่ มาดูต้นนี้ครับ อาการหนักครับ เสียดายนะครับต้นนี้เมื่อก่อนก็สวยนะครับนี่ ท่านดูครับ เพราะว่าเราไว้ให้รกครับ คือสวนทุเรียนเล็กนะครับรกไม่ได้นะครับรกไม่ได้ นี่ครับไปหมดเลยนะครับ แล้วเจ้าของสวนยังไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่เข้าใจก็ไม่มานะครับ ไม่มาดูแลดูครับใบนี่ร่วงเต็มเลย นะครับ คือถ้าไม่มาอย่างนี้ถ้าหากว่าฝนมานะครับ ที่ทางบ้านผมพายุ ก็จะกำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับ กำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับ ถ้าโดนลูกนี้ก็สงสัยก็จะไป ท่านดูครับนี่ นี่ครับ นี่คืออาการรานะครับ ที่ เข้ามานะครับ ทำลายดูส่วนยอดครับไปหมดแล้วนี่แห้งหมดแล้วนะครับกรอบหมดแล้วนะครับ เสียดายครับ ผมก็ ไม่ได้เจอนะครับ เสียดายครับ นี่คือแปลงทุเรียนที่เข้ามาปรับปรุงใหม่ นะครับ มาปรับปรุงใหม่ เสียดายครับดูต้นนู้นครับ ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ มันก็ร่วงหมดเลยครับ ราเข้าทำลายครับ นี่นะครับ คือส่วนไหนที่มีรานะครับ เราก็จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษครับนี่ นี่นะครับราไปติดกึบเลยนะครับ นี่พวกนี้ครับ นี่ราไปติดมันจะติดเหนียวแน่นเลยครับ พอใบนี้มันไปแตะสัมผัสกับอีกใบมันก็ติดนะครับ ท่านผู้ชมครับปัญหาที่เราจะแก้ได้เบื้องต้นนะครับ ก็คือ การปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ช่วงเล็กๆ เราจะต้องไม่ให้รกนะครับ จะต้องตัดให้โล่งแบบนู้นนะครับนะครับแบบนี้ครับ อันนี้คือสวนของผมนะครับ ต้องตัดให้โล่งครับทุเรียนเล็กนี้ถ้าหากว่าไม่โล่งไม่ได้นะครับ นี่ฝนก็กำลังมาอีกแล้วนะครับ ตามที่ผมบอกพายุกำลังจะมานะครับ เสียดายครับ ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ถ้าท่านไม่ดูแลก็คงจะ หมดสวนแล้วครับ ท่านดูเสียดายไหม นี่นะครับ ดู เสียดายครับ อุตส่าห์ปลูกก็หลายเดือน นะครับ แล้วก็อยู่ๆปล่อยให้รกรกเสร็จมันก็ ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ โอกาสที่ จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ โอกาสที่เชื้อราจะแพร่เชื้อแล้วก็สะสมอยู่ในดิน ก็มีโอกาสมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูของผมนะครับ นี่มันจะต้องโล่งแบบนี้นะครับ คือถ้าเราไม่โล่งนะครับ ทุเรียนเล็ก ถ้าหากไม่มีเวลานะครับ เราก็สามารถที่จะ แต่งๆนะครับแกวกๆบริเวณรอบๆไว้ก่อนได้นะครับ ดูต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือเราจะต้องมา ทำการ แหวกนะครับ ตัดหญ้ารอบๆต้นนะครับ ไว้นะครับ ถ้าเราไม่แกวกไม่แหวกนะครับ โอกาสที่ราจะมานะครับ แน่นอนอย่างแปลงที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นะครับ ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมครับนำมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับนั่นก็อีกต้นนะครับนี่ ต้องให้มันโล่งแบบนี้นะครับ คือต้องขยันนะครับ คืออย่างน้อยๆก็รอบๆโคนต้นนะครับ ต้องให้โล่ง ให้ห่างไปประมาณสัก2 เมตรนะครับนี่2 เมตร อย่าให้มี หญ้ามาปกคลุมไม่นั้นความชื้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้น นะก็มาฝากหนึ่งคลิปครับ FC ครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านสามารถที่จะ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคลิปครับท่านผู้ชมครับ นำมาฝาก FC ครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นู่นนะครับแปลงนู้นนะครับที่ผมให้ดูนะครับอยู่ติดกัน แต่มาไม่ค่อยได้เจอกับเจ้าของสวนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ